นั่น ทำอะไรคะ เมื่อไหร่จะไปนอนคะ ไปไปไปนอนปะ น้องบิเดีย ไปวุ่นวายอะไรกับถังขยะลูกหืม อู้มาแล้ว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 เอา เอาชนกันแล้ว ได้ไหมได้ไหมจับได้ไหม บิเดียเอ้ย ฮายโย เอาบุญบุญบุญ กดกี่อันบิเดียทำไมมันเสียงดังจังเลย <laughs> ถอยลูกถอยถอย ถอยก่อนค่ะถอยเข้ามาในครัวยังไงโน่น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 น้องบิเดียไปโน่นไป ขับไปโน่นลูกไป นู่นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ถอยให้ น้องบิเดียถอยเด้อ เอาตามมาทำไมลูก ถอยเลย <laughs> โอ้ ฮะ ไปแล้วบ๊ายบาย ดุยดุย <laughs> อ่ะอ่ะเดี๋ยวส่งเอาไปไหนอย่าเลี้ยวกลับ <laughs> ไปหาทางขยะอีกแล้ว ดุยดุย อะไรลูก กลับมาไปกลับมาหรือจะกลับไป บายบาย บายบายค่ะ บายบาย บายบายค่ะ บายบาย ค่ะดุยดุยค่ะ อ่ะดุยดุยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปไปฝั่งไหนคะ จะไปฝั่งไหนลูก อ่ะบายบายค่ะ บายบาย ดุยดุย ดุยดุย อ่ะดุยดุย อ่ะช่วยช่วยอ่ะ อ่ะ ถ้าไม่ไปก็หันหน้ามาคุยกัน ฮัลโหล มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่ะอ่ะอ่ะน้องบิเดียมาแล้วอู้ยอุ้ยถอยถอยถอย อ่ะถอยก่อนค่ะบิเดียเอ้ย อ่ะถอยถอย ถอยก่อน เอา <laughs> ชนกัน ชนมาม่าแล้ว เดี๋ยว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 จะให้ไปถึงไหนเนี่ย จะให้แม่ไปถึงไหนลูก ขยับมานี่แล้วมันไปไม่ได้แล้วนี่ ไปไม่ได้แล้ว ไป กลับไป กลับไปก่อน ฮัลโหล ฮัลโหล ไปไหน จะไปเอาอะไร โอ้ย เอาบุญบุญเอาเอาบุญบุญบุญมาแล้วบุญบุญมาแล้ว เอาบุญบุญบ่ลูก บุญบุญบุญค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะถอยถอยเอาแม่แม่มาม่าถอยให้ ถอยให้ละ บุญบุญบุญโอ้จะไปไหน หนูจะเข้าไป ไม่ได้นะลูกเอ้า บิเดียหัวหัวนี่หัวกับเนี่ยเห็นไหมนี่ ไม่ได้ถอยลูกถอย ไปไม่ได้ฝั่งนี้ปิดค่ะปิดปิดปิดเอาไปที่อื่น ให้เบบีขับไปที่อื่นนะคะ ขับไปเร็วๆ ครับ มาอีกแล้ว <laughs> มันก็ชนสิคะ ถอยลูกถอยถอยถอยก่อนค่ะ ถอยได้ไหม ถอยได้ไหม สิหมุนมาอย่างเดียวนะ น้องบิเดียถอยกลับไปลูกกลับไปก่อนเราไปเราไปเอ่อไปเล่นที่อื่นปะบิเดียปะ เอ้า มาอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราเลี้ยวเลี้ยวน้องบิเดียเลี้ยวเข้าไปไปที่อื่นสิลูกเลี้ยวเป็นไหมไป โอ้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 มาตรงนี้ก็ได้โอ้ยโยโยโย อายุ อาชอรี่ อ่ะมามาก็มามาก็มาโอ้ตายตาย ไม่ให้เข้าไปไม่ให้เข้าไป ไม่ให้เข้าไปลูกเข้าไปไม่ได้ เข้าไปไม่ได้หัวหนู โอเคโอเคแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราไปอาบน้ำนอนดีกว่า โอเคไหม หนูเหนื่อยแล้วนี่ โอเคเนาะ โอเค ไปอาบน้ำปะ